สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอนครับ วันนี้ อี พี พิเศษครับผม หลังจากเลิกงานเราก็จะเดินทางไป เล่นกีฬากัน ก็เป็นกีฬาฟุตบอลครับ ภาษาบ้านๆผู้ชายผู้ชายเนาะ กีฬาฟุตบอลสมัยก่อนในที่ทำงานครับ ก็จะมี กิจกรรมทุกปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลวอลเลย์บอล มาแข่งขันกัน ภายในภาคกลาง ก็นับตั้งแต่สถานการณ์โควิดนี่แหละครับ ก็ ลดน้อยถอยลงไปเนาะก็เหลือแต่ภายในเตะกันนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางกันไปที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทครับ เป็นฟุตบอลสามเส้าชัยนาทอุทัยธานี สิงห์บุรีและอ่างทอง สิงห์บุรีอ่างทองรวมกันครับ ก็จะเหลือแค่สามทีม วันนี้เดินทางมากับนี่ครับ เสี่ยร้านข้าว
สวัสดีครับ
น้องเปิดร้านข้าวอยู่อำเภอตากฟ้าครับ จังหวัดนครสวรรค์ทำงานอยู่ที่เดียวกันเนาะ ก็ห้าสิบคนติดตาม ใครอยู่แถวนั้น ตากฟ้าใกล้ๆ ตาคี แวะไปเยี่ยมเยียนกันได้ครับ น้องมีขายหลายอย่างครับ ข้าวสารอาหารสัตว์ บริการกันได้ เดี๋ยวจะขึ้นเฟซไว้ให้เนาะใครติดตามใครสนใจก็เข้าไปติดตามน้องเข้าไปสอบถามกันได้ว่ามีอะไรขายบ้าง ครับผมเดี๋ยววันนี้กำลังเดินทางกันไป เดี๋ยวขออนุญาตนั่งรถสักครู่ครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่สนามเลยครับ ไป ถึงนะครับกับสนาม ที่เราจะมาเตะกันวันนี้ เป็นสนามหญ้าจริงครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทครับ เป็นของชมรม ฟุตบอลครูหันคา ใครสนใจมาได้เลยนะครับจะทิ้งลิงก์ทิ้ง จี พี เอส ไว้ให้ สนามดีครับ เดี๋ยวให้ดูวิว รอบๆครับ ตอนนี้นักกีฬายังมาไม่ครบครับ รอกันหน่อยต่างจังหวัด สนามอยู่ชัยนาทเนาะ ก็เลยต้องรอ ทั้งอุทัยทั้งสิงห์บุรีทั้งอ่างทอง นี่ครับชื่อสนาม เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้ได้รับชมกันเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวรอคนมาครบก่อนเดี๋ยวถ่ายอีกรอบครับผม ไป เริ่มแล้วครับ สำหรับการ เตะ ฟุตบอลวันนี้ นักกีฬาเริ่มวอร์มแล้วครับ ชุดสีเขียวนี่คือสนจชัยนาทนะครับ พร้อม มั้ง ครับผม ครับผม ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมใส่เสื้อไม่เหมือนชาวบ้านเขา ผมเป็นประตู วิ่งไม่ไหวแล้วครับน้ำหนักร้อยโลแล้ว นี่คือภาพบรรยากาศครับ เดี๋ยวจะถ่ายเข้ามาตัดต่อให้ทุกท่านได้ชมเรื่อยๆครับ ตามกัน
แสดงว่าพวกที่มาก่อนนี่คือมีปัญหาตลอด เยอะเมียเยอะ ถ่ายรูปสัมภาษณ์เลยนะ ได้ได้ได้กลางแล้วเนี่ยกลางแล้วเนี่ยไป ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้ผมไม่ได้ใช้ต่อ
เริ่มครับถ้าผลออกเสมอนะครับ ยิงตัดสินที่ลูกจุดโทษนะครับยิงฝั่งละหนึ่งคน เท่านั้น บุรีค่อยๆซัดขึ้นมานะครับ กองกลางล็อกอยู่ โดนตัดบอลไปนะครับเอาชนกันเองครับ เอาเจแทง หัวหน้าเอฟหลุดยิงครับเรียบร้อยเจ้าธานีขึ้นนำนะครับสองต่อหนึ่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าเอาจริงสิ โอ้โห
เรียบร้อยครับ จบการแข่งขัน สำหรับฟุตบอลสามเศร้า ไม่รู้สามเศร้าหรือสามเสาครับ เศร้าจริงๆตอนนี้ แต่ไม่ใช่ เศร้าสอทลาแล้วครับตอนนี้เหนื่อยจัด หนูครับเสีย เสียต่างฟ้าเดินกระดอกกระยักกระดอก <laughs> รถแข็งแรงอยู่ใช้ได้ ทีมงานเรียบร้อย อาจจะมีภาพเก็บไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าตัวเองก็เล่นตลอดทุกแทบทุก quarter เลย สนามครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไปให้เนาะอยู่บ้านเชี่ยนหันคาครับจังหวัดชัยนาท หนึ่งครับชื่อสนาม ครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อันนี้ปกติเปิดเข้าชั่วโมง